ตอนที่126ไปทางสินะ รอฉันก่อนนะ ฉันจะไปจัดการธุระเสร็จแล้วจะกลับมา พวกเราค่อยมาต่อกัน ใครจะอยากมาต่อกับนายกันยะ ปากไม่ตรงกับใจจริงๆ ฉันกำลังลงไป รอนั่นแหละ เฮ้อ เราแค่จูบเดียว ก็แค่จูบเดียว แต่กลับทำให้เราเป็นแบบนี้ได้ หลินอันอัน เธอนี่มันไม่ได้เรื่องจริงๆเลย ชั้นล่าง จัดการเสร็จหรือยัง ครับเรียบร้อย บอส นี่คือสิ่งที่คุณอยากได้ เล่มหนึ่งคือแชทของชิงชิวกับฮันเจียหยิง อีกเล่มคือคำสารภาพของฮันเจียหยิง รวมไปถึงภาพในกล้องวงจรปิดที่คาเฟ่ ตอนที่127แล้วอีกเล่มล่ะ อีกเล่มคือรายงานเกี่ยวกับการดำเนินงานและสภาพทางการเงินของบริษัทหวังเฟิง เป็นเหมือนที่คุณคาดเอาไว้เลยครับ ว่ามันมีปัญหามากกว่าหนึ่งหรือสองจุด ดูเหมือนว่าเจ้าหมอนั่นจะทำให้บอสโกรธเอามากๆเลย บอส ที่เหลือยังจะทำตามแผนอยู่ไหมครับ ไม่ล่ะ ฉันมีแผนที่ดีกว่า เข้าเมือง ห้องทำงานของเจินชิงชิว สะใภ้ใหญ่ที่เป็นลูกคุณหนูรู้สึกเครียดบ้าจริง ให้ตายสิ เป็นฝีมือของใครกันที่กล้าทำเรื่องเลวทรามขนาดนี้ แล้วก็ยัยฮั่นเจี้ยนหยิงนั่นอีก ยัยนั่นทำงานยังไง ทำไมถึงมีข่าวหลินอันอันกับหมิงไพ่ออกมาได้ โทรถามดีกว่า โทรไม่ติด ตอนที่128เทศบาลเมือง หือ ท่านนายพลหมิง คุณหมิง จะมาทำไมไม่บอกกันก่อนล่ะครับ ผมจะได้เตรียมตัว วันนี้ฉันไม่ได้มาในฐานะนายพล ฉันแค่มาหาพี่ชาย เข้าใจแล้วครับ ถ้างั้นพวกผมไม่รบกวนแล้ว เชิญตามสบายเลยครับ ขอบคุณครับ ตามสบายครับ หมานั่นอยู่ในตำแหน่งนี้นานซะจริง เอ๊ะ ยังไงซะ ที่ทำงานของฉันก็เป็นที่ทำงานของรัฐบาล นายเข้ามาเลยแบบนี้ ถ้าหากบังเอิญได้ยินอะไรเข้า จะทำยังไงล่ะ ฮึ ดูพี่มีความสุขดีนะ ดูเหมือนว่าจะยังไม่รู้เรื่อง ตอนที่129ดูเหมือนว่าแกจะไม่ได้มาเยี่ยมพี่ชายสินะ เฮ้อ พี่ดูเอาเองก็แล้วกัน นี่มันอะไร นี่มัน พ่อยังไม่รู้เรื่องนี้ ถ้าหากพี่อยากจะปกปิดมันไว้ ก็จัดการเอาเองซะ ผมไม่อยากให้ใครเขาเข้าใจผิดว่าผมใจร้ายกับพี่สะใภ้ ฮิช ได้ เรื่องนี้แค่ฉันกับนายรู้ก็พอ อย่าให้พ่อต้องมาคิดมากเพราะเรื่องพวกนี้อีก พี่หมิงถิง พี่เป็นจิ้งจอกเจ้าเล่ห์ ก็มีตอนที่ระงับความโกรธไม่อยู่กับเขาด้วยแฮะ งั้นฉันไม่กวนละ พี่คิดหาวิธีจัดการแล้วกัน บ้าเอ้ย เจียนชิงซิว ตอนที่130อาคารเทศบาล ไปทาง จองห้องสุดหรูของโรงแรมที่ใหญ่ที่สุดในเมืองนี้ให้ฉันด้วย ครับ จากร้านอาหารร้านหนึ่งนะครับ เป็นร้านที่เด็กๆชื่นชอบกันมาก หึง ที่ไหน ไม่ใช่ ไม่ ขออภัยค่ะทุกคน ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ ว่าท่านนายพลของเราจะมีมุมอ่อนโยนกับเขาด้วย พูดจาไร้สาระ ขับรถไปเถอะน่า ไปร้านอาหารที่นายบอกแหละก็แล้วกัน ครับผม ครึ่งชั่วโมงต่อมา ที่นี่งั้นเหรอ ใช่ครับท่านนายพล ผมกล้าพูดเลยครับว่านิกกี้กับโนอาจะต้องชอบแน่ๆ ร้านอาหารเรนฟอเรสต์